แสงออโรราสามารถมองเห็นได้ในเกือบทุกๆสามวันที่สถานีโชวาซึ่งมันเป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดในการเฝ้าดู ต้นกำเนิดของออโรรามาจากดวงอาทิตย์ เศษอนุภาคปรมาณูเล็กๆมากมายถูกส่งออกมาจากโคโรนาของดวงอาทิตย์พุ่งตรงมายังโลก สนามแม่เหล็กมหาศาลของโลกที่มีกระแสแม่เหล็กเป็นเกราะกำบังโลกนั้นได้ป้องกันการรุกล้ำเข้ามาของเศษอนุภาคเหล่านั้น แต่ก็มีบางส่วนเล็ดรอดเข้ามาได้และถูกกระแสสนามแม่เหล็กโลกเหวี่ยงมันจนกระจายออกไปยังขั้วโลกทั้งสองขั้วโลก เมื่อกระทบกับชั้นบรรยากาศจึงทำให้เกิดแสงออโรราขึ้น นี่คือเสียงของเศษอนุภาคเหล่านั้นเมื่อกระทบกับชั้นบรรยากาศบนสุดของโลกกลายเป็นออโรราเริ่มต้นที่จะส่งประกายแวววาว และนี่คือเสียงจากดวงอาทิตย์
これはオーロラの音。
นี่คือเสียงออโรราใช่ไหม
オーロラに伴って出る電波
คลื่นอิเล็กทรอนิกส์แมกเนติก
を、えーと、まあ、音に変えてということで、
แปลงสัญญาณของออโรราให้เกิดเสียงขึ้นมา
オーロラがこう光ると、
และเมื่อมันสุกสว่าง
そして特徴的な
นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ยินนะครับ
全体に広がる
คุณสามารถที่จะนึกภาพเศษอนูเล็กๆมากมาย
形で、粒子が降り込んで
กระจายอยู่
音をすることが
บนท้องฟ้า
できますね。
เต็มไปหมดเลย
มีนาคมปี สองพันสาม ออโรราที่มีกำลังแรงมากครั้งหนึ่งของฤดูหนาวปรากฏตัวอยู่เหนือสถานีโชวา มันเริ่มต้นที่จะส่งประกายในระยะไกลและเคลื่อนตัวเป็นม่านใสเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นมันเริ่มม้วนตัวอยู่เหนือศีรษะและเคลื่อนตัวไปมาอย่างรวดเร็วราวกับว่ามันจะกลืนกินสถานีโชวา มีออโรรากำลังแรงมากๆหลายครั้งในปี สองพันสาม แสดงให้เห็นว่าดวงอาทิตย์มีระดับกำลังแรงสูงมากกว่าปีอื่นๆในช่วงเวลาเดียวกัน โคโรนาของดวงอาทิตย์ที่เป็นต้นกำเนิดของออโรราแต่มันจะเป็นอย่างไรกันแน่ในปี สองพันสาม ความน่าสนใจของสุริยุปราคาที่แอนตาร์กติกาเริ่มมีมากขึ้นแล้ว